สบายดีพี่น้อง ลูกชายเขาก็จกถ่านขวัดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขายแล้วนี่ ขายคนในบ้านเองนี่แหละ ท้าวกิมาหายเอาเอง มาหยิบเอาเอง สอบปูน หายเองหยิบเอง ขายถืกๆ <laughs> ขายอยู่กับเพื่อน บ่ได้ไปส่ง บ่ได้เปลืองน้ำมัน ซ่างมัน เอาเล็กๆน้อยๆก็ซ่างมัน สอบเท่าใดวะ สอบ 20,000 กีบ 40 บาทหนึ่งได้นี่ สอบปูนนี่ 20,000 กีบ มาเอากับเพื่อน หายเอาเอง หยิบเอาเอง แม่หมอนขาย 20,000 กีบ 40 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ขายถืกๆ นี่ แล้วมาหายเอาเองเรา จูดสองคืนก็พอดีได้ขวัดเลยถ่านนี่ก็ได้ กะทันหันนะ กินง่ายๆ กินไวๆ <laughs> บ่ได้ยาก ท้าวเบิ้นเฮ็ด ยังส้นฟืนก็บ่หลายปานใดนี่ บรรยากาศยามมื้อแลง เอานั่นน่ะก็ตัดมาใหม่ เอาลงใหม่อีกนะ เบิ่งมันสิได้จักสอบ เอาสอบปูนนี่ ใกล้สิหมดแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง หายถ่าน <laughs> หายถ่านแล้วก็หน้าดำหมดแล้วกี้
ปีแล้ว
หน้าดำเป็นปีมีแต่ถ่าน <laughs> โอ้ย กี้เอ้ย
ข้าวตะกี้ก็
<laughs> นั่นนี่แหละกันเฮ็ดถ่าน
สอบ ดูสอบ สอบที่ไหน มันแม่นสอบ
สอง สี่ หก แปดสอบพี่น้อง ได้ 10 สอบก็ใครเนี่ย เออ ตะกี้ก็สอบปานได้ขายถ่านตะกี้นะ เดี๋ยวนี้นักอันสอบน้อยๆนะ
ตายอะ ตั้งไฟเป่าอยู่เน่าแห่เนาะ
สอบอันปูนกาอันนี้นี่ใหญ่กว่าอันนะกาเสือเนาะ กาสิงห์นี่ กาสิงห์นี่ใหญ่กว่ากาเสือเด้ เอาสิได้อยู่ละมั้ง 10 สอบ สิแล้วแหละ หายเอง หยิบเอง ขายราคาย่อมเยา <laughs> ผู้เผาก็เมื่อยหายเมื่อยหยิบ ก็เลยให้ลูกค้าหายเอาเอง เต็มหมักเลยนะ ห่อนเอาเลยนะ <laughs> ฉันก้มอลอด <laughs> เอาเต็มหมักเลย เอาที่สบายใจ <laughs> นี่ได้ 10 สอบพี่น้อง 10 สอบ 200,000 แล้วก็เพิ่นสิตัดอีก จะมื้อใดเพิ่นสิตัดลงเตาอีกแล้วนี่
บ่เห็นเนาะ
ตัดลงเตาก็
นี่ว่าจะมาหายแล้วโอ้มันยังขาหันให้ยาบอกมันหายขายใช่ปะ
มัน
ตัวหน้าจะมาเอาเด้อวะ
มันเมื่อยมันสุดมันหายแล้วก็จ้างอีจ้อยยิบ มาจ้างยิบอีกได้หันหายแล้วคนหายแล้วก็จ้างนางจ้อยมายิบแต่ละเถื่อนะ เพิ่นเมื่อย
นี่มันเราเกี่ยว
เดี๋ยวพักผ่อน
เราไปเอามันจะไปโยงมา
จักไปเอาจักมาตัดจักเอาลงเตาเผาจูดกลางคืนก็เผาจูดใหม่ๆแล้วต้องเผาอย่ามันบ่ใหม่เด้ซะ ก็ต้องเผานอนดึกอีกบาดนี้ ก็เลยเมื่อย แต่10 สอบพี่น้อง ทานไม่มอน10 สอบก็200,000 กีบ พอได้เงินลงตลาดเนาะ
จอละกา
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำแม่มอนเด้อตำหมักทั่ว แล้วก็ ปลาโอ้ยจะเป็นสิไปแหนหางเนาะ <laughs> อยากหางแต่เบิ้งแม่สิบีให้นี่ ตาเมฆคนรออ้าวอ้าว อ้าวเห็นมักเห็น อันนี้ก็สมพักแม่ไปเห็นกินซะ มากินข้าวนำแม่เด้อมาทุกคน
ซ้
<laughs> ฮะสบายดีเด้อลูกหลานมาทุกคนกินข้าวนำแม่เด้อ มา ตำหมักทั่ว ทอดปลาทู มาแม่เอากัดบ่หางเนี่ยเอามากินหางปลา เอาเลย นี่ หางตัวใดคือกันแล้วหางตัวนี้บ่เอา มา มาแม่ป้อนมา แม่ป้อนเด้อ แม่ป้อนปลาเด้อ เอามาโมไหม มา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  เอา บ่กินบ่บ่กินเลยยะ เราอยากบ่ กินนี่บ่ตำบักถั่วนี่บ่ เผ็ดได้หรอ หืม เนาะ เนาะ <laughs> เอา เอาตำบักถั่ว แม่ เป็นอะไร <laughs> ไปกินเลยจ้า มันเผ็ดลูกบ่ต้องกินดอก เรียนนักเรียนปะ ปลาทูกับตัวใหญ่ๆ กินบ่แม่เอาสิให้บ่ เอา เอาสินะ นี่แม่ให้นี่ กินยังเก็ดมันนะ เอา อยากแน่บ่แน่ ตำบักถั่วก็อยาก แต่ย่านเผ็ดแน่ บ่ทันอยากปานใดดอก คันอยากแฮงนี่บ่ได้ย่านเผ็ดซ้ำนี่ ระวังพาเข่าอีแม่กว่า บ่กินเลยเจ้า มาเอาน้องไปแม่นะ น้องลุง น้องวนแม่นี่ เอาน้องไป ลืมเลยไป ไปบอกพ่อเฮ็ดน้ำก่อน บ่อยากไป คอยน้องแน่ อย่าเฮ็ดน้องในนั้น
จับบ่ได้
เจ้าหน้าเพิ่นขันอันต้นดอกไม้เพิ่น ลูกเพิ่นไปเด็ดตลอด บ่งามจักเทื่อ น้องลุงเจ้าบ่อยากข้าวบ่ หึ ก็คือบ่กินปลานี่ เจ้าสิกินหยังอะ หึ เอา เอา เอาแปดก็พอเด้อ แปดเอาเจ็ดก็ได้ มันโต กินบ่สินี่นะ จะไปกินบ่ เอาเนี่ย เอากินปลาลูกนะ แต่แม่กินข้าวหรือว่าคือบ่อยากว่ะ มีกินนมบ่ กินนมแล้วบ่อยากข้าวบ่ หืม ว่าบ่อยากข้าวบ่ ฮะ ลมฮ้อนลมบ่หนาวเด้อพี่น้องลมฮ้อน บ่เป็นลมหนาวลมฮ้อน ยาลูกยา ยาลูกยายายาฮือยาฮือ เผ็ดเด้อไก่หมดเผ็ดนะก็เผ็ดแท้ ปลานี่สะออนแต่สีมลาย กินง่าย ง่ายสู้กินข้าวลูก เบิ่งเลยลูก
เปิด
คลิปนี้กันแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย <laughs>